สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ทอยทอยส่งจดหมายเขียนด้วยลายมือให้แฟนๆ ผ่าน IG Story
คุณชายอดัมเผยถึงการสูญเสียคนรักไปอย่างไม่มีวันกลับ
เควนติน ทารันติโนรับรางวัลเชิดชูเกียรติที่เทศกาลหนังกรุงโรม
แฟนเก่าคิมซอนโฮขู่ฟ้องคนขู่ฆ่าและโจมตีหลังแฉพระเอกดัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กข่าวบันเทิงกันนะครับ ช่วงนี้อยู่กับกฤษและพี่หญิงครับ
รายงานผ่านทาง True Viru เหมือนเช่นเคยเลยนะคะ เริ่มประเด็นฮอตกันวันนี้เลยดีกว่ากรีด
ไปเลยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอาจจะได้ติดตามกันนะสำหรับประเด็นของหนุ่มทอยทอยนะครับที่ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับแฟนสาวจนเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตกันเกิดขึ้นนะครับล่าสุดก็อยู่ในเรือนจำแต่ที่ จะมารายงานวันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นใน IG ของเขาครับ ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจกับอดีตนักแสดงวัยรุ่นครับทอยทอยที่มีประเด็นฉาวจนต้องโทษจำคุกและตอนนี้ก็ตามที่ทนายเจมส์นะเคยบอกก็คืออยู่ในช่วงของการรอผลชันสูตร ล่าสุดครับทอยทอยได้มีความเคลื่อนไหวผ่าน IG Story เป็นภาพกระดาษที่เขียนด้วยลายมือว่าฝากถึงแฟนคลับลง Story ไปเลยก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อในตัวทอยนะที่ยังรอฟังขอบคุณเพื่อนๆที่ยังรอด้วยนะก่อนจะมีอีกหนึ่ง story ตามมาเพื่อไขข้อข้องใจและข่าวลือที่ว่าทอยทอยออกจากเรือนจำโดยมีข้อความว่าทอยยังไม่ได้ออกนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันนะเพียงแค่ลง story ตามที่ทอยขอเท่านั้นค่ะ ก็เป็นอัปเดตจากตัวเขาก็อาจจะฝาก คนที่บ้านเนี่ยลง
ค่ะ
story ถึงแฟนๆนะครับ
ใช่ไหมเนาะมาต่อกันที่น้องปริมดีกว่านะคะ นักร้องนักแสดงสาวคนนี้นะคะ ซึ่งก็มีประเด็นถูกกล่าวหาว่าขโมยเพลง ก็กลายเป็นอีกหนึ่งดราม่าค่ะ จากกรณีที่นักร้องนักแสดงสาวน้องปริมนะคะ ได้ถูกเจ้าของเพลง ซึ่งก็อ้างว่าถูกปริมเนี่ยเอาเพลงไปทำเพลงประกอบละคร แอบเอาไปจดลิขสิทธิ์ หอบหลักฐานการเป็นเจ้าของเพลงที่แต่งไว้เข้าแจ้งความ โดยล่าสุดปริมก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุแคปชั่นว่าแถลงข้อเท็จจริง เกี่ยวกับกรณีถูกกล่าวหาขโมยลิขสิทธิ์เพลงขอแค่ได้รัก ซึ่งในคลิปที่ปริมได้เผยไว้นะคะ บอกว่าปรึกษากับทนายความแล้วยืนยันว่าแต่งเพลงเองและมีบุคคลยืนยันข้อเท็จจริง รวมถึงเอกสารต้นฉบับที่เกี่ยวข้องกับเพลงก็มีทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งณตอนนี้คุย ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงนะเบื้องต้นว่าเพลงขอให้ได้รักเธอค่ะหนูแต่งเองค่ะมาจากแรงบันดาลใจได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็มีบุคคลยืนยันข้อเท็จจริงในส่วนของด้านการทำเพลงในด้านของต้นฉบับหรือเอกสารเกี่ยวข้องกับเพลงค่ะหนูมีทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะและ ในด้านของ ต้นฉบับเอกสารบางส่วนที่เขานำมาอ้างอิงว่าเป็นต้นฉบับหนูเกรงว่าจะใช้อ้างอิงเป็นต้นฉบับไม่ได้นะคะเพราะว่าหนูจัดทำมาหลายชุดและณวันนั้นมีการแบ่งกันคนละชุดน้องบอกว่าหนูเป็นคนขอ โทรไปขอยืมเพลงมาทำในโปรเจกต์จบซึ่งไม่เป็น ไปตามที่คู่กรณีให้การแต่อย่างใดนะคะ โอเคค่ะแล้วในส่วนของการนำเพลงไปจดลิขสิทธิ์ค่ะหนูได้ทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะคะไม่ได้มีการหลอกลวงใครทั้งสิ้นส่วนเรื่องรายละเอียดหนูขอชี้แจงภายหลังนะคะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่เขาอ้างว่าหนูไปขโมยเพลงค่ะหนูมองว่าไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็แต่ทั้งนี้คือเรื่องมันก็จะถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วค่ะเพราะว่าน้องเขาไปแจ้งความไว้แล้วณวันนี้หนูก็ขออนุญาตปกป้องสิทธิของตัวเองเช่นกันนะคะแล้วก็ในส่วนกระบวนการณตอนนี้คือได้มีการ รวบรวมพยานหลักฐานค่ะโดยเนื้อหาถัดไปจะมาชี้แจงอีกนะคะ
หลังจากที่ปริมได้โพสต์คลิปชี้แจงก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อ้างตัวว่ารู้จักทั้งสองฝ่ายและได้แสดงความคิดเห็นว่าพี่ปริมโกหกได้เนียนมากเลยนะคะ ถ้าคนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนี้ก็อาจจะเชื่อพี่ พี่คงมั่นใจในหลักฐานสิคะ ก่อนที่จะมีคนเข้ามาตอบกลับว่า แล้วก่อนจะกล่าวหาคนอื่นน้องมีหลักฐานหรือยัง ถ้าแบบนี้ฟ้องหมิ่นประมาทได้เลยนะคะ ซึ่งบุคคลดังกล่าวก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกลับไปอีกครั้งเช่นกัน บอกว่ามีทั้งหมดเลยค่ะ เรารู้จักกับสองฝ่าย ถ้าอันไหนป่านพูดไม่จริง เราก็พร้อม support พี่ปริมนะ แต่อันนี้พี่ปริมพูดไม่จริงในหลายประเด็น ซึ่งถ้าเสร็จเรื่องในชั้นศาลก็คงได้เปิดให้ทุกคนรู้เหมือนกันค่ะ อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายออกมาคลี่คลายเรื่องราวทุกอย่างด้วยตัวเองอีกครั้ง คือก็ต้องรอให้หลักฐานเป็นเครื่องพิสูจน์แหละนะคะว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริงค่ะ
ตามนะครับเรามาอัปเดตคุณชายอดัมกันหน่อยนะฮะอัปเดตสุขภาพหลังติดโควิดนะฮะพร้อมทั้งชี้แจงถึงการปิดโครงการ Up for Thai ต้องรอดด้วยครับ พอรู้ว่าตัวเองติดโควิด -19 นะครับและเข้ารับการรักษาจนหายเป็นปกติสำหรับคุณชายอดัมหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลไม่เพียงเท่านั้นครับยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนสนิทครับคุณอัพกุลทรัพย์ที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด -19 ได้จัดทำโครงการต้องรอด Up for Thai เพื่อช่วยเหลือประชาชนจากความเดือดร้อนจากการระบาดของโควิด -19 มาเป็นระยะเวลานาน ล่าสุดต้องปิดตัวลงครับเพราะว่าการเข้าถึงของวัคซีนและการตรวจด้วยวิธีต่างๆทำให้โครงการต้องถอยออกมาพร้อมกันนี้ก็ยังได้พูดถึงภรรยาที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งด้วยครับ
ความสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ถามว่าเสียใจไหมเราเสียใจอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเราเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเราคบกันมา15 ปีแล้วก็คิดว่า เขาก็เป็นส่วนครึ่งหนึ่งของชีวิตเรานะฮะเราพูดคุยเรื่องนี้มาตลอด3 ปีที่เขาเป็นมะเร็งแล้วก็ เราพูดคุยมาตลอดถึงวันสุดท้ายถ้ามันมีเกิดขึ้นจริงจะเป็นอย่างไรนะจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ เราอยู่กันแบบผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เข้าใจ ในกระบวนการที่จะต้องเดินหน้าต่อไปตอนที่จบการถ่ายทำที่เกาะช้างนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนๆอะไรไป ก็คิดว่าจะไปที่เกาะช้างแล้วก็ไปเหมือนกับไปลอยอังคารนะแต่รอบนี้เราไม่ได้ลอยนะฮะเราจะปล่อยขึ้นสู่เป็นจรวดนะฮะ เล็กๆของเราแล้วก็คิดว่าก็น่าจะทำเหมือนกุดบายเลนินเพราะเขาขอผมไว้ไม่มีอาการลองโควิดครับภูมิคุ้มกันดีครับได้ตรวจภูมิคุ้มกันทั้งสองแบบนะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันออกมาดีนะครับมีการประเมินอยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มนะครับไปฉีดซิโนฟาร์มมาครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงดีโครงการต้องรอด Up for Thai นะครับถามว่าปิดหรือยังก็ เราเพิ่งปิดไปเมื่อ วันที่14ที่ผ่านมานะครับตัวศูนย์แล้วก็ในปัจจุบันก็ กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็ทางซ่อมแซมในพื้นที่ของวัดเพื่อที่จะให้ทางวัดได้ใช้ทำกิจกรรมต่อเนื่องก็ถือว่าเราได้กระทำการช่วยเหลือ ได้ถึงระดับหนึ่งแล้วแล้วก็พอมาตรการ เพิ่มมากขึ้น นะครับมาตรการแล้วก็มีการผ่อนปลนที่ดีขึ้นมาตรการที่การระมัดระวังตัวเองที่ดีขึ้นยอดฉีดวัคซีนทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลที่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจแล้วนะครับการติดเชื้อในชุมชนแออัดที่มีจำนวนลดลงการเข้าถึงชุดตรวจ ATK ได้จากพื้นที่ทั่วไปร้านขายยาเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าการทำอาสาสมัครตรงจุดนี้สามารถลดลงไปได้แล้ว
เวลาผ่านมานะเหมือนเราจะเริ่มเคยชินกับการอยู่กับโควิดนะแต่โรคยังอยู่นะฮะต้องกาดยังต้องสูงอยู่เลยนะทุกคน
ค่ะ ใช่แล้วนะคะถึงแม้จำนวนผู้ติดเชื้อจะลดลงนะคะแต่ก็ยังแบบว่าหลักหลายพันอยู่นะคะมาต่อกันที่คุณน้องพรสุดาดีกว่านะคะนางเอกแบบว่าสมัยที่หญิงเป็นเด็กๆนะคนนี้นี่ดังมากจริงๆเลยนะคะตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่เมืองไทยนะคะแล้วก็เปิดเผยถึงสาเหตุในการหย่ากับสามีบรูไนค่ะ10 กว่าปีกับการใช้ชีวิตคู่กับอดีตสามีนักการทูตชาวบรูไนหลังตัดสินใจเลิกรามานาน 6 ปี กลับมาใช้ชีวิตคนเดียวที่เมืองไทยสำหรับนางเอกยุค 90 พี่น้องพรสุดาได้เปิดใจถึงสาเหตุของการตัดสินใจหย่าอดีตสามีโดยเจ้าตัวเผยว่าหลังจากอดีตสามีขอแต่งงานกับอีกคนก็เลยทำให้ตนเองตัดสินใจหย่ากลับมาดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยพอสถานะโสดก็มีหนุ่มชาวอังกฤษมาจีบแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะไม่เชื่อว่าความรักกับระยะทางจะไปด้วยกันได้ส่วนความรักครั้งใหม่ยังไม่ได้คิดขอดูแลแม่แล้วก็ทำงานที่เรารักไปก่อน
สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตัดสินใจหย่าแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่มุมมองชีวิตเรามันเปลี่ยนไปไหมคะพี่
ค่ะ อืมเปลี่ยนไปค่ะทุกอย่างมันไม่แน่นอนแล้วหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน
ค่ะ
แม้กระทั่งเราตั้งมั่นตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะทำให้ดีที่สุดมันก็ยังพอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนมีปัญหาทางจิตใจของเรา
ค่ะ
ที่แบบเราก็อธิบายให้เขาฟังไม่ได้ว่าแบบเราไม่ชอบแบบนี้นะเราสะเทือนใจแบบนี้นะแต่เริ่มกลับมาทำงานมากขึ้นนานขึ้นเลย
อืม รู้สึกยังไง อือฮึ ค่ะ
แล้วก็แบบเริ่มมีเหตุการณ์ที่แบบเขามาบอกกับเราว่าแบบ เนี่ยมีคนมาเสนอที่แบบอยากจะให้แต่งงานเพราะว่าเขาเห็นว่าเราดูแลเขาไม่ค่อยได้แบบดูแลเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เริ่มแบบรู้สึกแย่นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขามีช้อยส์แต่เราไม่มีตอนหลังมาเนี่ย คุณแม่เริ่มแบบผ่าตัดด้วยพี่ยิ่งต้องมาอยู่กับแม่นานนะคะแม่พี่เนี่ยเป็นมนุษย์เหล็กนะผ่าตัดมา3
ค่ะ
ทีแล้วนะคะ
โอ้โห
ช่วงแรกเนี่ยผ่าตัดหลัง แล้วก็แบบมีติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็มีมาผ่าตัดสะโพกอะไรเงี้ยคือแบบ เราต้องให้เวลากับแม่มากอยู่นู่นเนี่ยเขาก็ขอ มีชีวิตครอบครัวที่นู่นอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะ ครอบครัวอือฮึอือฮึอือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเหมือนเหยียบเรือสองแคมยังไงไม่ทราบอะค่ะ
อาๆค่ะค่ะ
แล้วตัวเราเองเราก็รู้สึกว่า ไม่ชอบที่จะ คือไม่ชอบแชร์ของใครอะค่ะ
อาๆๆ
มันทุกครั้งถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเขาจะมีอีกคนหนึ่งอะ
ค่ะ
แล้วเราอยู่กับเขาเนี่ยมันจะรู้สึกว่า
มันไม่ได้เนาะ <chuckles> ค่ะ
มันไม่ใช่ของเราแบบ 100% ที่ก็เลยแบบตัดสินใจ
อือฮึๆแต่
นั่นแหละค่ะ
ค่ะแต่
ก็คือเหตุการณ์นั้นก็คือเขาก็โอเค
อืม ซึ่งก่อนหน้านี้มีหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือยังคะมี คนคุยๆหรือยังคะคุณน้อง
อ๋อ จริงๆแบบมันนานแล้วนะคะจนพี่ลืมแล้วแต่ตอนนี้คือนึกขึ้นได้พอแบบ พอโรสถามมาพี่ก็เลยนึกขึ้นได้คือ ช่วงที่หลังจากที่หย่าไปสักประมาณปี2 ปีอะค่ะ
ค่ะ
ก็มีหนุ่มอังกฤษมาจีบนะเขาเป็นตำรวจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแลกอีเมลกันแต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยนะคะ
อา ค่ะ
จนกระทั่งเขาทราบว่าเราหย่าแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลิกติดต่อกลับมาแต่พี่ก็แบบ
อืมๆ
ไม่อินแล้วคือแบบ คือ
<chuckles>
โอ้โห บรูไนว่าไกลแล้วนะ3 ชั่วโมงอังกฤษนี่คือแบบ12-13 ชั่วโมงพี่ไม่ไหวแล้วคิดในใจว่าแบบคือ
<chuckles>
พอดีกว่าคือถ้าสมมติว่าในอนาคตนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
จะมีใครสักคนหนึ่งพี่ว่าน่าจะเป็นคนไทยอะการเดินทางเนี่ยมันเป็นตอนแรกเนี่ยไม่คิดนะว่าการเดินทางจะเป็นอุปสรรคแต่ตอนนี้รู้แล้วหยุดยาวๆแล้วอยาก
คิดถึงสมัยก่อนเลยนะคะละครดังๆเนี่ยโอ้ยมีแต่พี่น้องทั้งนั้นเลยนะคะ
พูดถึงเรื่องความรักก็ซับซ้อนเนาะ
อืม
เรามาที่หนุ่มกลัฟ คณาวุฒิกันบ้างนะครับหลังจากผันตัวเป็นทาสแมวก็ต้องอัปเดตกันหน่อยน้องอาซาเป็นยังไงบ้างครับ เข้าสู่วงการทาสแมวอย่างเต็มตัวสำหรับหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิครับที่ได้เปิดตัวและต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านให้แฟนๆได้รู้จักกันผ่านทาง Instagram นะเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งสมาชิกใหม่ที่ว่าก็คือน้องแมวนะฮะที่ชื่อว่าอาซาครับเมื่อมีโอกาสได้เจอหนุ่มกลัฟเนี่ยก็ต้องขอถามถึงน้องอาซาซะหน่อยงานนี้กลัฟก็เผยครับว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นทาสแมวมาตั้งแต่เด็กๆโตมากับแมวแต่อาซาเนี่ยเป็นแมวตัวแรกเลยที่เลี้ยงเองส่วนตัวก็รู้สึกว่าการเลี้ยงดูเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ครับเมื่อถามว่ามีปรึกษาวิธีการเลี้ยงจากใครไหมเจ้าตัวก็ตอบว่าปรึกษาพี่คริสธีรวัฒน์ครับที่เป็นทาสแมวเหมือนกันซึ่งพี่คริสก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลย
วันไหนที่ไม่ได้ทำงานเราก็จะ นอนอยู่ห้องครับเล่นกับน้องอาซาครับเป็นน้องแมวครับผม
แล้วน้องอาซาอายุกี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้ประมาณ5 เดือนเกือบ6 เดือนได้แล้วครับเอาจริงๆผมก็รู้สึกเป็นทาสแมวตั้งนานแล้วนะเพราะว่าผม ผูกพันกับน้องแมวมาครับตั้งแต่เด็กด้วยครับเกิดมาก็เจอน้องแมวเลย ยันโตมานี้ก็ยังเจอน้องแมวอยู่ก็ค่อนข้างจะผูกพันครับเพิ่งเป็นตัวแรกที่เราได้มีโอกาสเลี้ยงเองแบบดูแลเองทุกอย่างเลยครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเลี้ยงยากไหมแบบดูแลอะไรยังไง
ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่ว่า เป็นการเอาใจใส่มากกว่าครับผมเพราะว่าอย่างน้องสัตว์เนี่ยเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันครับผมเขาก็มีแบบความคิดมีความรู้สึกเหมือนกันเราก็ต้องพยายามแบบดูแลเอาใจใส่เขาไม่ใช่แบบซื้อมาเพราะแบบ แค่เห็นเขาน่ารักอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราต้องรักเขาจริงๆด้วย
มีการปรึกษาเพื่อนๆหรือใครไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่คริสครับผมพี่คริสพีรวัตรครับตอนนั้นเราก็ มีโอกาสได้คุยเพราะพี่คริสเขาก็เลี้ยงแมวมานานแล้วด้วยเราก็เลยถามเขาว่า มันเป็นอะไรยังไงยังไงบ้างต้องมีวิธีการดูแลยังไงบ้างพี่เขาแนะนำมาครับ
อืมพี่คิดแนะนำดีไหมคะ
ดีครับพี่คินแนะนำดีครับ แนะนำไปถึงช่วงมันจะติดสัดเลยครับผม <laughs> ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้อาซาก็น่าจะอีกประมาณเดือนเดือนหนึ่ง2 เดือนก็น่าจะเริ่มแล้วครับแต่พี่คิดก็บอกให้เตรียมตัวไว้ก่อน
เตรียมตัวยังไงบ้างอย่างที่พี่คิดบอก
โว้พอน้องแมวติดสัดด้วยความที่เป็นน้องอาซาเป็นตัวผู้ด้วยเขาก็จะมีแบบความแบบ เออขี้ขี้โวยวายนิดนึงเขาบอกว่าให้เตรียมรับมือตรงนี้ไว้ด้วยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ